นี่ครับความยิ่งใหญ่ของจังหวัดหนองบัวลำภูเราครับ
แจกครับแจกเนี่ยเนี่ย
ขอเสียงปรบมือด้วยครับพี่น้อง
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับ
ครับขอบ
ลุ้นลุ้นถึงรางวัลครับของพจก ของแท้นะครับลุ้นถึงรางวัล
เป็นยังไงว่าจะแจกแง่งกับตัวกันเดียว
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับท่านผู้ว่าราชการและท่านนายกอบจครับ โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ท่านผู้ว่าสุรศักดิ์อักษรกุล ท่านนายกสรัญญาสุวรรณพรหมและประธานคณะทำงาน ชัยรัตน์เกิดเมฆ
สิบหก